สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ไรผมบนหน้าผากแสดงให้เห็นถึงบุคลิกของคนสติปัญญาและความคิด บางคนมีหน้าผากกว้าง บางคนมีหน้าผากสูง มีคนหน้าผากต่ำ มีคนหน้าผากแคบ มีทั้งหน้าผากกลม หน้าผากเหลี่ยม แล้วหน้าผากของท่านล่ะครับ เป็นแบบไหน แบบที่หนึ่ง หน้าผากสูงและกว้าง หน้าผากที่ทั้งสูงและกว้างเป็นของคนเฉลียวฉลาด ผู้มีความสามารถหลายด้าน อีกทั้งปรับตัวได้เก่ง มีสมองคิดคำนวณได้ยอดเยี่ยม และเขามักจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือในสิ่งที่ตนเองทำ และหากเป็นหน้าผากกว้างที่อวบอิ่มเป็นเงางามอีกด้วยแล้ว นั่นยังหมายถึงฐานะและความสุขของบุคคลนั้นด้วย แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นส่วนอื่นของใบหน้าก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญด้วยเช่นกัน ทั้งจมูก แก้ม และใบหู ถ้าหากส่วนประกอบทั้งสามนี้ไม่รับกัน ความหมายจะเป็นไปในทางตรงกันข้าม นั่นคือ